สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ คุณปรีเกียรติบุญเรือนแล้วก็ดิฉันสัตตกมลเป็นวันที่2แล้วนะคะอาจารย์จากตอนนี้ก็ไปอยู่ตรงแหล่งหนตำบลใดไม่ทราบได้นะคะ
ใช่แล้ว <chuckles>
ในรายการ ล้อ
ล้อปมข่าว
ปมข่าวค่ะ เราจะอันนี้เราล้อทางเดียวกันนะเราล้อปมข่าวทางเดียวกันนะคะ
อา ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเจอกันนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม 2560 ค่ะ
ครับ
กับเรื่องราวข่าวคราวที่ย่อยมาให้คุณได้ฟังแบบมีสาระ แล้วก็มีความบันเทิงไปในตัว
อืม
เพราะปากคุณปิยกิจเนี่ยจัดมากค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว อ้าว <laughs> เริ่มก็ต่อสู้กันเลยนะ
ต่อสู้กันแล้วค่ะ คุณผู้ชมทักทายกับเรามาได้ทั้งสองคนนะคะ 4825118 ค่ะ
<laughs> ครับ
ทาง SMS หน้าจอ แล้วก็ยังปรากฏอยู่ที่ตัวของ Facebook Live ของเราเพจนะคะ New 18 อีกด้วยทักทายกันมาได้นะคะ
ใช่แล้วนะครับ อยากจะดูสดๆก็ได้
ค่ะ
หรืออยากจะเก็บไว้ดูตอนอารมณ์ไม่ดี พอเห็นหน้าเราสองคนจะได้อารมณ์เสียกันเข้าไปใหญ่เลยอาละวาดเลยทีนี้นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ อารมณ์ดีสิ เพราะเรามีแต่เรื่องดีๆ
ใช่แล้ว
เรื่องดีๆมาฝากนะคะ
ใช่แล้ว
ก็เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องดีมากๆจริง ๆ
ครับ
เป็นเรื่องดีต่อใจคนไทยทุกคนด้วยนะคะเนื่องจากว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตนะคะ
ครับ
จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลค่ะ ให้พิมพ์ธนบัตรชุดใหม่ขึ้นก็คือ ธนบัตรที่ระลึกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งหาที่สุดไม่ได้นะคะ ใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไป
ครับ
นะคะ มีธนบัตรที่เรียกว่านำเอาพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน แล้วก็โครงการที่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวในธนบัตรที่ระลึกชุดนี้ เราจะเห็นพระองค์ท่านในวัยเยาว์
ครับ อืม
ในวัยทรงพระเยาว์ด้วยนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะเก็บไว้แน่นอนนะคะ
ครับ
มีทั้ง 20 บาท 50 บาท 100 บาท 500 แล้วก็ 1,000 บาทค่ะ ให้เปิดแลกมาตั้งแต่ 20อ๋อไม่ใช่สิ
กำลังจะเปิดแรกนะฮะ 20 กันยายน
<laughs> ดิฉัน ลืม เดือนอีกแล้ว
นี่ใจร้อนอยากได้แล้ว
ใจร้อน อยากได้แล้วจริงๆ 20 กันยายนนี้จะเริ่มให้เปิดแลกมาใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนในปกติด้วยค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับแต่ว่าธนบัตรชุดนี้เนี่ยนะครับ ก็คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ต้องรีบไปต่อแถวก็ได้นะ เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่คุณจตุรกมลบอกว่าเป็นธนบัตรที่ใช้หมุนเวียนกันทั่วไป
เดี๋ยวเราก็จะได้มา
ดังนั้นก็จะมีมากผลิตออกมามาก
อ๋อแต่บางคนเขาอยากได้ใหม่อยากได้คนแรกไว้เก็บสะสมไงนะผู้ที่สะสมเขาก็จะเป็นแบบนี้ไง
ครับ
เราก็รอนิดนึงเพราะเราก็รอต่อแถวไม่ไหวนะคะคุณปิยเกียรติก็รอกันนะคะ
ใช่ๆ
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานในเรื่องนี้มาให้กับคนไทยด้วยค่ะเรื่องที่สองนี่ก็คงจะไม่พ้นเรื่องของ ศาล
ครับ
อะไรอย่างนี้ก็คือท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์นะคะ
อืม ครับ
ก็คือคุณ สิริชัยวัฒนโยธินประธานศาลอุทธรณ์หลังจากที่ได้วี่แววว่าจะต้องย้ายไปเป็นที่ปรึกษาของประธานศาลฎีกาท่านก็
ครับ ครับ ประธานศาลอุทธรณ์เนี่ยก็คือ ใหญ่ เป็นอันดับ 2รองจากประธานศาลฎีกา
ใช่แล้ว ถูกต้อง
แล้วก็มีตำแหน่งรองประธานศาลฎีกาอีกหนึ่งตำแหน่งโดยตำแหน่งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
คือถ้าเกิดว่า ประธานศาลฎีกาไม่อยู่ก็จะปฏิบัติหน้าที่แทนประธานศาลฎีกาแต่ว่าเป็นประธานศาลอุทธรณ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นประธานศาลอุทธรณ์มาแต่ก่อนเนิ่นนานตั้งแต่ปี 58 ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีตอนแรกบอกว่าเอ๊ะจะได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานศาลฎีกาหรือเปล่า
เพราะอะไรฮะเพราะว่าท่านเองก็คือ
อาวุโสมากที่สุด
1 อาวุโสมากที่สุดแล้วก็เป็นรองอันดับหนึ่งด้วยต่อจากประธานศาลฎีกา
ถูกต้อง ถูกต้อง
พอประธานศาลฎีกาท่านหมดวาระไป
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นท่าน
ค่ะ
อย่างนี้นะ
แต่มันมีเรื่องนึงที่กรรมการพิจารณาเนี่ยเขาก็เห็นว่า
ครับ
มีความไม่เหมาะสมนะคะซึ่งก็คือเป็นเรื่องของการสำนวนคดี
ครับ
เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอาจจะเป็นยาเสพติด
ครับ เหมือนไป โยกย้ายสำนวนคดียาเสพติดประมาณ 2-3 คดี
ใช่ค่ะ
ออกไปจากตรงนั้น
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็มองว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าก็เลยได้รับการพิจารณาว่าไม่เหมาะสมแต่ก็ว่าก็ไม่ได้ให้ไปไหนก็คือให้ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาประธานศาลฎีกาแต่ท่านด้วยศักดิ์ศรี
ที่ ครับ ครับ
ท่านก็ไม่เอาไง
ตำแหน่งที่ปรึกษาประธานศาลฎีกา
ก็เทียบเท่ากับประธานศาลอุทธรณ์
เทียบเท่ากับประธานศาลอุทธรณ์
ถูกต้อง
นะครับแต่ที่ท่านสิริชัยเนี่ยให้เหตุผลก็คือว่าตำแหน่งนี้ไม่เคยมีมาก่อน
คือตั้งเฉพาะเหมือนตั้งใจเลย
ตั้งมาเพื่อท่านเลย ตั้งมาเหมือนเพื่อแขวนท่านเลย นะฮะ
ท่านก็เลยรู้สึกว่ามีศักดิ์ศรีนะ
ครับ
ก็ลาออกเลยดีกว่า ท่านก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการก็คงได้เห็นกันแล้วนะคะแล้วก็บอกว่านี่ประโยคนี้ก็ทำให้รู้สึกเศร้าเหมือนกันพ่อแม่ทราบข่าวก็ความดันขึ้นตลอดคุณพ่ออายุเยอะ90
ครับ ว่าไงฮะ
ปีแล้วคุณแม่เนี่ย
ครับ
85 ปี
ครับ
ก็เลยทำไมถึงเป็นแบบนี้ญาติพี่น้องก็ร้องไห้แต่ว่าก็มีผู้พิพากษาที่ยังอายุอ่อนเยาว์เนี่ยแล้วก็บรรดาข้าราชการชั้นผู้น้อยก็มาให้กำลังใจ
ครับ ครับ ครับ
ตนเองเหมือนกันนะคะก็ท่านก็ถือว่าท่านไม่ติดอะไรแต่ว่าถ้าตั้งกรรมการสอบท่านก็มีการอธิบายชี้แจงหลักฐานต่างๆไปหมดเรียบร้อยแล้วว่าเพราะอะไรถึงทำ
ครับ
ค่ะก็ผ่านไปนะคะสำหรับท่านประธานศาลอุทธรณ์
ใช่แล้วครับก็เป็นที่น่าเสียดายแทนที่ว่า
ค่ะ จะได้ขึ้น
แม้ จะได้ขึ้นแล้วก็จะไปอยู่ตรงไหนแต่เอาล่ะคนมีความสามารถคนเก่ง
ค่ะ
อยู่ตรงไหนก็รับใช้ชาติได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรไม่ว่าจะเป็นยศอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะเราก็ไม่อาจก้าวล่วงเรื่องที่มันเป็นรายละเอียดได้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เรื่องที่สองนี่เมื่อวานนี้เพิ่งไปบินรับตัวมาเลย
ใครฮะ
บังฟัด กับทีมโอ้โหบังฟัดนี่สีหน้าเขาเรียบเฉยมากนะเห็นไหมเห็นภาพที่เผยออกมาไหมแล้วก็มีภาพเผยออกมาแล้วสำหรับผู้ต้องหาทุกๆคนในสื่อเห็นกันแล้วว่าเป็นใครบ้าง
อ๋อ ครับ ตอนนี้ทุกคนก็เลยอยากจะรู้ว่าบังฟัดเนี่ยเขาเติบโตมายังไงเขามีชีวิตอยู่ยังไงอันนี้ไม่ได้เป็นการที่จะต้องทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยโด่งดังนะ
ยังไง ใช่
เราไม่เชียร์เราไม่ยกตัวอย่างคนประเภทนี้เป็นไอดอลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยพฤติการที่มันเกิดขึ้นความเหี้ยมโหดผิดมนุษย์มานานเนี่ยมันได้มาจากไหนยังไง
เขาก็มีการสาวอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ที่ปรึกษาสบ10เปิดเผยมาว่าบังฟัดเนี่ยเป็นคนที่มีคนคอยดูแลด้วยนะ
ครับ นะฮะ
ก็คือบังฟัดเนี่ยเป็นทั้งคนที่มี
ยังไงฮะ
ภรรยา
ครับ
แล้วก็ยังมีคู่อีกคู่หนึ่ง
แล้วมีสามีด้วยเหรอ อ๋อ
เป็นชื่อเขาบอกว่าชื่ออาเจเป็นนายทุนที่ออกเงินกู้ให้บังฟัดด้วย
เป็นผู้ชาย
คือ เป็นผู้ชายแล้วก็อยากมีความสัมพันธ์แบบนิดนึงอ่ะ
มีความสัมพันธ์ด้วย
มีความสัมพันธ์ด้วยแต่ไม่รู้ว่าคนที่บอกว่าเจ๊ชุมพรที่ตำรวจอีกท่านหนึ่งมาเปิดเผยนี่ใครนะ
จะเกี่ยวหรือเปล่า
เจ๊ชุมพรก็ออกเงินกู้เหมือนกันเขาบอกว่าก็คือ
ครับ
บังฟัดเนี่ยเป็นคนที่เป็นนายทุนเงินกู้ที่โหดร้ายแล้วก็มีการไปโกงญาติพี่น้อง
อืม ครับ
เรื่องของที่ดินเอาของญาติพี่น้องไปเหมือนกันนะคะเป็นน้าแท้
ก่อนหน้านี้เป็นนักมวยนะ
เป็นนักมวยก่อน
ก่อนหน้านี้เป็นนักมวยแล้วก็ต่อยมวยมีชื่อเสียงด้วยแล้วก็นี่แหละหันเหธุรกิจตัวเองเนี่ย
ใช่ใช่ มาเป็นนายทุนเงินกู้
มาเป็นนายทุนเงินกู้ในระยะเวลาไม่กี่ปีก็สร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่
ด้วยความดุเดือด
แล้วก็โกง
แล้วก็เด็ดขาด
ค่ะ แล้วก็ไปเรียกว่าขนาดพี่น้องยังไม่ละเว้นเลยนะเองก็ยังไม่ละเว้นเลยนะคะจนมีข่าวว่าตอนที่จะเคลื่อนย้ายเนี่ยบังฟัดมากรุงเทพเนี่ยมีนายตำรวจมีตำรวจที่เป็นญาติบังฟัด
ใช่ฮะ ครับ ครับ
ตั้งใจที่จะทำร้ายบังฟัดด้วยนะ
อืม
คือบอกว่าตำรวจที่ต้องแบบอารักขาเพราะว่าขนาดญาติเขายังแค้นกันเลยอะ
ครับ
ยังแค้นกันเลยเพราะว่าบังฟัดทำไว้เยอะเหมือนกันไง
ครับ กรณีของผู้ใหญ่นะครับที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับกับบังฟัดเองเนี่ย
เป็นญาติกันด้วย
ถ้านับญาติกันจริงๆนะ
เป็นญาติกัน
ถึงกันและคนที่บังฟัดสังหารนอกจากครอบครัวผู้ใหญ่แล้วเนี่ยมีอีกครอบครัวหนึ่งที่มาเยี่ยมผู้ใหญ่ถูกไหมฮะแล้วก็ถูกจับมัดด้วยกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นญาติที่ใกล้ชิดกับบังฟัดด้วยรู้จักกันด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิ
ยังฆ่ากันได้
ยังฆ่าเลยอ่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย ความคิดของฆาตกรณตอนนั้นเป็นอย่างไร
เขาบอกตอนแรกเนี่ยบังฟัดไม่พูดเลยคนที่ใส่หน้ากากไม่พูดไอ้โม่งเนี่ยไม่พูดเลยทั้งสิ้น
อืม ครับ
จนสุดท้ายพอพูดเขาจำได้
กลัวคนจำได้ อา
ว่าคือบังฟัดความแตกแล้วก็เลยจะต้องมีการสังหารกันแบบนี้เลยนะคะค่ะ
ครับ อืม ครับถ้าเราย้อนกลับไปคำสัมภาษณ์ของผบ.ตร.ที่แถลงข่าววันแรกบอกว่าผมก็อยากให้
ค่ะ ใช่
ผู้ต้องหาเนี่ยขัดขืนเหมือนกันถูกไหมฮะเราก็อยากจะจับตายประเด็นการพูดของผบ.ตร.ตรงนี้มันสะท้อนหลายอย่างนะคุณจักรกมล
ว่า
มันสะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย กฎหมายไทยณตอนนี้หรือว่าสถานะของกฎหมายในไทยณตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่เพียงพอต่อการจัดการกับผู้ต้องหาก็ได้
ซึ่งมีพฤติกรรมโหดเหี้ยมด้วย
ถูกไหมฮะ
นะจริงไหมเพราะตอนนี้2 ปีเนี่ยถ้าไทย1หรือปีครึ่งแล้วตอนนี้ถ้าไทยไม่มีคดีตัดสินการประหารชีวิตแล้วก็มีการประหารชีวิตนักโทษจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นดินแดนแห่งการปลอดการประหารชีวิตเลยแล้วตอนนี้จะยังไงล่ะ
อืม
นักโทษล้นคุก
ครับ
ผู้คุมไม่พอ
อืม
นะคะราชทัณฑ์เต็มไปด้วยนักโทษ
ครับ
คุกทุกที่ล้นหมดไม่เหมือนเนเธอร์แลนด์ที่เขาประกาศได้เป็นโรงแรมละ
อา ครับ
แล้วก็ผู้คุมก็ต้องมีให้เพียงพอที่ผู้คุมไม่พอไปเยี่ยมคุกไหนผู้คุมก็ไม่พอ
เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ มีทฤษฎีแตกต่างกันเกี่ยวกับการประหารชีวิตบางคนบอกไม่ต้องประหารบางคนบอกประหารชีวิตก็ดีแล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยข่าวล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการประหารชีวิต
มีแล้วใช่ไหม
ผู้ที่กระทำผิด2คนติดต่อกัน
เพราะฉะนั้น
แล้วก็เป็นข่าวด้วยขนาดญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
เป็นประเทศที่เฮี้ยบมาก
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นประเทศที่อาชญากรรมน้อยมากปลอดภัยมากแต่ก็มีการประหารชีวิตนะฮะ
ใช่ ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่ญี่ปุ่นเขาก็เชื่อเขาว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ดี
ทำผิดมากจริงๆสุด
คนที่ ไม่ไหวแล้วเนี่ยก็จะต้องถูกกำจัดไป
ๆถูกต้องค่ะค่ะ
ส่วนจะถูกหรือจะผิดจะถูกใจหรือจะไม่ถูกใจก็ต้อง
ก็ต้อง
มาพูดคุยกันอีกที
มาบอกกันอีกทีแต่จริงๆบางโทษเนี่ยมันต้องให้เห็นถึงเรียกว่าความโหดเหี้ยมของเขามันโหดเหี้ยมซะจนไม่ไหวนะคะแล้วตอนนี้ไม่ใช่อะไรญาติสองฝ่ายญาติบังฟัดกับญาติของผู้ใหญ่เนี่ยก็คือจริงๆก็ญาติกันแหละแต่สองฝ่ายเนี่ยอยู่ใกล้กันด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีเรื่องมีราวจนในอำเภอเนี่ยต้องไปเรียกว่าสร้างความปรองดองเพราะว่าเขาไม่นับญาติทั้งสองฝ่าย
ครับ
ญาติบังฟัดก็ไม่นับญาติด้านนี้ญาติทางนี้ก็ไม่นับญาติบังฟัดไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังมีความหวาดกลัวในของญาติฝั่งนี้อยู่ผู้ใหญ่อยู่ว่าจะต้องเจออะไรอีกนะคะผู้ที่เป็นผู้รักษากฎหมายในอำเภอเนี่ยต้องเข้าไปเคลียร์ใจไปดูแลกันเหมือนกัน
ครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะ ก็เครียดไปหลายคดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่กับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาคลายเครียดกับอีกคดีแต่ก็เป็นคดีเหมือนกันนะ
ครับ
กับของเรื่องของลาบป้าแดงลาบอุบลเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
กลับมาล้อปมข่าวกับเราสอง กลับมาล้อปมข่าวกับเราสองคนนะคะคุณปรีเกียรติก็ดิฉันสตกมลในรอบที่2กันช่วงที่2กันอ่ะ
ครับ อืม
หิวแล้วว่า
หิวกินอะไรฮะ
อยากกินลาบ
อย่างคุณแสดงมันต้องลาบเลือด
นั่นมันของทางเหนือลาบลู่โอ้โหนี่ทางเหนือเขากินกันโหดกว่านะ
ลู่ <chuckles> อา
กินเลือดกันสดๆเลย
กินสดกินตับกินไส้กินตับกินไส้ <chuckles>
เป็นปอบผีฟ้า กลิ่นพุง แต่ว่ารายการของเราอยาก
อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็นลาบอีสาน
กินลาบธรรมดา
ลาบ
ลาบ
อุบล
ใช่ของป้าแดงค่ะตอนนี้เรื่องร้านเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงละ
ลาบป้าแดง ครับ
ป้าแดงต้องมาขอบคุณและดูแลอัยการหน่อยนะอุตส่าห์
อืม
PR ให้ขนาดนี้เนี่ย
ครับ
แต่ท่านอัยการเนี่ยตกลงสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้แถลงข่าวใช่ไหม
ก็อยากจะแถลงบอกว่าจะขอนายแถลง
อยากมาก อยากมากแต่ปรากฏว่า
อา
ท่านนายยังไม่อนุญาตเลยก็เลยโพสต์ใน
ครับ
Facebook ซะก่อนใช่ไหมคะเปิดใจ
อืมเปิดใจแล้ว
ว่ายังไงบ้าง
เปิดใจว่าก็เรื่องใหญ่ก็คือว่าอัยการท่านนี้บอกตัวเองเนี่ยไม่ได้ชอบกินลาบ
อ๋อท่าน
เรื่องนี้เดือดร้อนมาก
ติดเรื่องนี้ใช่ไหม
ผมไม่ได้ชอบกินลาบ
ท่านติดเรื่องนี้ใช่ไหมโอเค
ท่านติดเรื่องนี้ ท่านบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีข้อเท็จจริงไม่ตรงกัน
ค่ะ
เช่น ผมไม่ได้ชอบกินลาบแต่ถูกนำเสนอเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
แล้วคนก็สงสัยว่า เอ๊ะหรือจะไปร้านป้าแดงทำไม ถึงบางอ้อพอเห็นรูปร้านป้าแดงพริตตี้เต็มเลย
อา <laughs> ถูกต้อง
ท่านไม่ได้ชอบกินลาบท่านจะไปหาพริตตี้อะสิ
ท่านจะไปหาพริตตี้ <laughs> ถูก
นะครับ
อา
มีเรื่องราวที่ท่านแถลงมาอย่างนี้ทาง Facebook บอกว่า
อา อา
ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้
อาจ้ะๆๆอาให้กำลังใจ
ท่านก็ต้องมีญาติพี่น้องท่านต้องมีอะไรนะฮะ และรู้สึกไม่พอใจที่ตัวเองทำอะไรซ้ำซาก
อา
คือโดนจับแล้วโดนจับเล่า
ฉันจับอีก
ขู่ตำรวจแล้วขู่ตำรวจเล่านะฮะทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี
ดูตำรวจเรา <laughs> อืม
58 ก็ปิดตัวเองมาตลอดในสมัยนั้นคืออะไรในสมัยปี58ก็คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ตอนนั้นคือไปเจอด่านพอไปเจอด่านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาขอตรวจ
อืมอืม อืม อืม
แล้วขอตรวจบอกว่าไง
อืม
เดี๋ยวดาวคนจะหลุดจากบ่านะ
<chuckles> บา <laughs> เหมือนมากอะ เหมือนมากอะคุณปิยเกียรติ
อ๋อนี่เนี่ยชื่ออะไร นี่นามบัตรผมนี่เห็นไหมนี่เป็นใครเห็นหรือยัง
<laughs> โอ๊ย เหมือนมากเลย
แกเตรียมตัว
เหมือนมากแต่เขาบอกว่ายังไงนะเขาบอกเขาไม่ได้ขับรถไม่ใช่เหรอ
ครับ ข่าว
ถ้าเมาเขาไม่ขับตอนนั้นแต่ปีนี้มันชัดเจน
ใช่ครับ แต่ปีนี้ตัวเองขับเอง
เออนั่นน่ะสิใช่ค่ะเออ
ถูกไหมฮะ นะครับอัยการพูดต่อบอกว่า หลังจากปี58 ปิดตัวเองมาตลอด
อืม อืม
ให้สังคมประณามว่าเมาสุราแล้วขับรถไปใช้อำนาจข่มขู่ตำรวจที่จริงไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ค่ะ
ทุกคนที่รู้จักจะรู้ว่าไม่ขับรถตอนดื่มสุรา
อืม
นะครับแต่ว่าพอดื่มแล้วเนี่ยจะขับไปอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ <laughs>
เรื่องที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้วข้อเท็จจริงไม่ตรงกันเพราะหนึ่งไม่ชอบกินลาบ
อา
พรุ่งนี้จะคำเรื่องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาแถลงข่าว
มันก็ถ้า
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้
ไม่ได้แถลงอืม
อัยการท่านนี้เป็นอัยการคนที่เก่งมาก
เก่งเรื่องยาเสพติดมากจริงๆมีคนบอกฝีมือดีมาก
เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับ จับกุม
อืม
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ๆเนี่ยภาพ70ไร่
หาหลักฐาน เออ
อัยการนี้เป็นคนดูแลนะเป็นคนจัดการจนหมดเรียบร้อยอ่ะ
เออ เออ ค่ะ
พอเกิดเรื่องเมื่อปี
อืม
58ก็ถูกฟรีซถูกดอง
อืมย้ายกลับ
ไว้หนึ่งย้ายไปก่อน1 ปี
ไปที่ แต่ก็กลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็กลับมาเพราะเขาเก่งจริง
ฝีมือดีไง
ก็เก่งจริง
เออ เออ
แล้วก็มาเมาต่อในรอบที่ 2
<laughs> เพราะฉะนั้น <chuckles>
เหตุการณ์นี้ครับ นี่คือเสียเพราะเหล้านะ
จริงๆค่ะท่านหยุดหน่อยได้ไหมอะแต่เห็นเท่าที่แบบเท่าไปฟังมาเพื่อนๆท่านก็บอกว่าเป็นอย่างงี้มานานแล้ว เป็นอย่างงี้มานานแล้วอืม
ครับ แต่สิ่งที่มีข้อสังเกตนะครับจากรอบที่2 ของลุงอัยการลาบ
เรื่องสุราเนี่ย อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมีคนบอกว่า
ค่ะ
มีพฤติการชัดเจน
อืม
ว่าเมาแล้วขับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ขับแล้วเมา <chuckles> ขับ
ไม่ใช่ขับแล้วเมาเมาแล้วก็ขับเพราะกำลังจะไปต่อที่ร้านป้าแดง
เอาที่ร้านป้าแดง <chuckles>
นะฮะเมาแล้วยังกล้าบีบแต่
ไปดูพริตตี้ เออ
เรียกตำรวจ
เออ
แล้วก็ให้ตำรวจไปส่ง
เออ
พอตำรวจไม่ส่งก็เป็นเรื่องเป็นราว
อา
ยังไม่มีการดำเนินคดีจากฝ่ายตำรวจ
ค่ะ
กับอัยการท่านนี้เรื่องเมาแล้วขับนะ
อืม
ทั้งที่ชัดเจนดูไหมฮะ
ไม่รู้ว่ายังไงนะอืม
ตำรวจไม่พูดถึงคดีนี้เลยนะครับนี่คือความเกรงใจระหว่าง อัยการและตำรวจใช่หรือไม่
กับโดนหรือ มีคำถามตั้งคำถามไว้
ถูกไหม ท่านพูดเองนะว่าจะมีการเรียกศักดิ์ศรีของตำรวจโน่นนั่นนี่แต่ว่าผู้กระทำความผิดยังไม่ได้รับการลงโทษที่เราเมาขนาดนั้นน่ะ
เบาๆ เรายังโดนเราไม่โดนเราไม่เคยโดนเราไม่ใช่อย่าทำให้ตกลง
ถูกไหมเรายังโดน ไม่คือหมายถึงเราณ ที่นี้ก็คือ
คือคนธรรมดาทั่วไป
ประชาชนทั่วไปถ้าเมาแล้วโดนจับ
ถูกต้องค่ะ
แต่อัยการเมาแล้วไม่จับเหรอ
ไม่อาจจะนี่ไงตอนนี้ผบ.ตร.ดูคดีใหญ่อยู่คดีเรื่องของบังฟัดอยู่อาจจะยังไม่ว่าง
ถูกไหม ครับ ไม่เกี่ยวไม่ได้เพราะต้องแยกกัน
ใจเย็นๆรอก่อน เอาเหรอ
ใช่
เอา
ถ้าอย่างนั้น นี่เสาร์อาทิตย์นี้เมาปุ๊บเนี่ย บอกตำรวจได้ไหมว่าพี่ขอไปร้านลาบอย่าจับพี่
อะไรฮะ <laughs>
พี่จะไปร้านป้าแดง ถูกไหมฮะที่คนนั้นตำรวจยังไม่จับเลย
มันจะเป็นข้ออ้างของผู้ที่กระทำผิดเรื่องนี้ได้ไงนี่ต้องไม่สองมาตรฐาน
อย่าสองมาตรฐาน
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนายคนนี้โอ้โหแฟนคลับวัยรุ่นตรึมเลยแล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ครับ ครับ
วางเหรียญบนรถไฟไปทดสอบมาอุ้ยแล้วก็อีกหลายพฤติกรรมก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเอาเหรียญสลึงไปซื้อของแล้วก็สารพัดไป
เอาแมงป่องไปต่อยกับแมว
โอ้โห อย่างนั้นแหละ
ชื่อนายเนธ
ปรากฏ นายเนทนะคะ เนธาน
นแบริง
แบริง
บางคนสงสัย
บาร์ลิงเนธานบาร์ลิง
ครับ
อายุ 21 ปี
ครับ
นะคะเจ้าของช่อง My Mate Net นั่นเองใน YouTube เป็นยูทูบเบอร์ก็ปรากฏว่าตอนนี้คนไทยไม่เอาละ
ครับ ครับ
คนไทยไม่เอาละกระแสตีกลับใคร love ก็ love ไปแต่คนไทยส่วนใหญ่ลงชื่อใน change.org เลยนะคะว่าไม่อยากให้นายคนนี้เนี่ยอยู่ในเมืองไทยต่อไปแล้ว
ครับ จริงๆมี2แคมเปญนะเพราะแฟนคลับของเนทก็มีเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
แฟนคลับของเนทเนี่ยเป็นเด็กม.ต้นและก็ประถมพอมีการ เข้าชื่อกันในเนทบอกว่าอยากจะให้ตรวจสอบวีซ่าการทำงานของเนทเข้ามาถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ใช่
ก็มีคนไปตั้งแคมเปญเหมือนกันในเว็บไซต์เชน
ว่า
ขอให้กำลังใจพี่เนท
อ๋อ
อยู่ทำ ช่องดีๆให้กับพวกเราต่อไปตอนนี้ก็มีคนลงชื่อแล้ว4คน
4 คน จ้าหนูคงชอบอะลูก
มี4คนแต่ก็เป็นแฟนคลับเขาก็มองว่าสิ่งที่เนททำเนี่ยก็น่ารักดีเอาแมงป่องไปต่อยกับแมวเอ่ยอะไรเอ่ย
แต่ว่า ถ้ามัน เป็นการทรมานสัตว์เขามี2คดีนะคดีแมงป่องต่อยแมวอีก1คดีใช่ไหมแล้วก็นี่อีกนะเรื่องของไปบุกรุกพื้นที่รถไฟ
ครับ ครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะแล้วก็ไปทำเรื่องราวที่ทำให้รางรถไฟเนี่ยเสียหายเขาบอกเป็นคดีอาญาเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องนี้น่าสนใจนะ มีพรบเรื่องของการบุกรุก
ถูกต้อง
ที่ของรถไฟเนี่ยโทษจากพรบนี้ ยอมความไม่ได้
ถูกต้อง
แต่โทษสูงสุดคือปรับ100 บาท
เห็นบอกมีตัวเลขอีกตัวหนึ่ง5,000 กว่าบาทไม่รู้ไปปรับอะไรอีก
อ๋ออันนั้นอาจจะเป็นค่าทำให้รถไฟอะไรเสียหายไป
อะไรก็ว่าไปแล้วนายเนี่ยนี่ก็บอกว่าจะต้องเดี๋ยวก็จะขอแก้ตัวในการโปรโมทท่องเที่ยวให้ประเทศไทยบอกโอ้ก่อนจะมาโปรโมทเขาก็ไม่บอกไม่เอาแล้วไปเหอะไปเหอะอย่ามาทำอะไรอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
รู้สึกเป็นที่รำคาญใจของชาวไทยมากนะคะ
เนทที่บ้านอยู่แถวรถไฟนะฮะเห็นเขาบอกว่าตอนที่ไปทดลองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแต๊ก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 
อ๋
เข้าไป100 เมตรเท่านั้นเอง
ตอนนี้ก็ทำให้การรถไฟตื่นตัวนะ
ครับ
ว่าระวังคนที่ไม่ปรารถนาดีหรือว่าคนที่เข้าไปในพื้นที่โดยไม่รับอนุญาตนี่มันจริงมันมีเยอะแต่นายคนนี้มากระตุ้นไงให้การรถไฟดูว่ามันยังมีเคสแบบนี้ที่ต้องระวังอีกด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือเราจะได้เห็นว่าปัจจุบันนี้สื่อออนไลน์เนี่ยเป็นสื่อที่เปิดกว้าง
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากจะทำอะไรก็ได้
ก็ได้
แล้วเด็กหลายคนก็เห็นเนททำอะไรแบบนี้หำๆแบบนี้แล้วก็รู้สึกเชิดชูเขาให้เขาเป็นฮีโร่
ถูกต้อง
ก็ยังมีอยู่ดังนั้นการควบคุมดูแลการกำกับจากหน่วยงานภาครัฐก็ดีหรือว่าจากบ้านของเราก็ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสอนเด็กว่าเอ้ยอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้วก็รู้จักต้องแยกแยะว่าเอ๊ะช่องไหนที่ควรจะเปิดให้กับเด็กๆได้ดู
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันดูแลลูกหลานของเราแล้วก็สอนเขาด้วยเวลาดูอะไรแบบนี้เนี่ยอะไรดีหรือไม่ดีต้องแยกแยะให้ออกด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะไปใกล้นรกสักนิดนึง
ไปไหนฮะ
ไปเรื่องพระ
อ๋อไปเรื่องพระเรื่องเจ้าอ๋อครับ
กับท่านผอ. สำนักพุทธ นะคะก็แน่นอนว่าช่วงที่ผ่านมานี่เงินทอนวัดนี่กลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้
เงินทอนนะสิ ครับ
วัดหลายวัดที่ต้องออกมาแก้ตัวเป็นพลวันไม่ได้รับบ้างรับแล้วคืนแล้วบ้างไม่ได้มีอะไร
ครับ
แล้วก็ทำให้พระชั้นผู้ใหญ่หลายคนบอกไม่พึงพอใจที่ผอ.สำนักพุทธทำให้พระเสื่อมเสีย
ครับ
ภาพลักษณ์ไม่ดีแต่ท่านไม่ได้ดูเนื้อในหรือว่ามันกำลังพูดถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในวงการพุทธศาสนาบ้านเรา
ครับ
ท่านผอ.มาเนี่ยเพื่อที่จะขุดคุยเอาความจริงออกมาแล้วตอนนี้ก็มีการแจ้งความกับอดีตผอ.
ครับ ครับ
แล้วรองผอ.สำนักพุทธไปแล้วว่าเป็นคนที่มีความผิดในเรื่องนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ คือเรื่องนี้มันมีอยู่2ส่วนตัวละครเนี่ยก็ที่เกี่ยวข้องก็คือ1ก็คือสำนักพุทธ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไปเอาเงินไปให้
ถูกต้อง
แล้วพอถึงเวลาก็บอกขอพระบอกขอตังทอน
เงินทอน
ถูกไหมฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือพระดังนั้นพอจะพูดถึงเรื่องของรูปคดีผอ.สำนักพุทธคนใหม่เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยก็จะต้องพูดทั้งสองส่วน
ใช่ ค่ะ
ทั้งพระแล้วก็ทั้งสำนักพุทธ
ถูกต้อง
ทีนี้พอไปพูดถึงไปเชื่อมโยงถึงพระเนี่ย
ค่ะ
พระบางรูปท่านก็ไม่พอใจว่าเอ๊ะพระเนี่ยก็เป็นพระเป็นเจ้า
ค่ะ
จะมาพูดจาในลักษณะจาบจ้วงหรือว่าเหมือนกับทำนองที่ว่าพระรู้เห็นเป็นใจเรื่องของขบวนการเงินทองเนี่ย
อืม อืม
ก็ดูน่าเกลียด
อืม
โดยก็จะมีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งซึ่งก็อยู่ทางนี้แต่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อท่านเนี่ยนะฮะ
ท่านก็เห็นแล้วนะ
ท่านก็บอกว่า
ท่านเจ้าคุณพิพิธอืม
ตอนนี้สังฆาธิการเนี่ยก็
อืม
ไม่เอาด้วยกับสำนักพุทธต่อไปเนี่ยจะมีงบจะมีอะไรเนี่ยก็จะไม่สนใจแล้วนะ
อืม อืม ไม่รับเงินทั้งสิ้น โอเค
ท่านพูดเหมือนท่านงอนหรือว่าท่านอะไรก็ไม่ทราบนะ
ไม่รับใช่ไหมตกลงไม่รับใช่ไหม
ไม่รับก็ <laughs> ไม่เป็นไร
ไม่รับก็ไม่เป็นไร
ไม่รับก็ไม่เป็นไร
มีไม่ใช่ว่าทั้งหมดของพระที่จะไม่รับอย่าลืมว่าพระทั่วประเทศวัดทั่วประเทศที่ลำบาก
ครับ ที่ลำบากที่เดือดร้อนก็มี
ต้องการความช่วยเหลือ ก็ยังต้องมีอีกมากมายนะคะ
บางสำนักข่าวบอกว่าโอ้ที่โดนเนี่ยนะพระวัดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะที่กินคำโต
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
พระวัดเล็กเนี่ยไม่ได้กินเลย
อืม อืม
เพราะว่าวัดเล็กนี่ก็คือ งบประมาณอะไรก็ไม่จะเท่าไหร่
ก็ไม่ได้
นะครับ
ก็ต้องมานั่งรื้อหลักเกณฑ์การให้เงินวัดใหม่ไหมดิฉันว่า
ใช่ครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับหลายคนมองไปถึงเรื่องของการ
ค่ะ
ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน
ใช่ของพระด้วย
ของพระ ว่ามีเท่าไหร่มีเท่าไหร่พระมีเท่าไหร่วัดมีเท่าไหร่
ถูกต้อง ค่ะ
ถ้าบัญชีทรัพย์สินถูกชี้แจงกันอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อมีเงินเข้ามาอ๋อแล้วก็มีเงินโยกออกไปจากสำนักพุทธ
ถ้ามันมีเรื่องราวอย่างนี้จริงๆเนี่ยทำไมสังคมก็ต้องการรู้ปรากฏว่าการออกมาเคลื่อนไหวของพระชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่พอใจผอ.
ถูกไหมฮะ ครับ ครับ
สำนักพุทธกลายเป็นกระแสตีกลับนะเพราะว่าประชาชนเนี่ยอยากรู้
อืม ใช่
อยากเห็นแล้วก็อยากให้ผอ.สำนักพุทธนี่ตีแผ่
ครับ
วงการนี้จริงๆว่ามันมีจริงพระมีอย่างนี้เงินทอนวัดมีอย่างนี้จริงๆ
อืม ครับ
ประชาชนในสังคมเนี่ยเห็นด้วยนะคะ
ครับ
กับท่านผอ.สำนักพุทธให้กำลังใจท่านใหญ่เลยในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะโดนสังคมมองว่าอ้าว
ใช่ฮะ
ถ้ามั่นคงอยู่ในศาสนาจริงๆ
ครับ
ต้องการความถูกต้องทำไมต้องไม่ต้องมาเป็นแบบนี้กันด้วย
ทองแท้ต้องไม่กลัวไฟ
ย่อมไม่กลัวไฟ
และคนจริงย่อมไม่ต้องกลัวการตรวจสอบ
ถูกต้องค่ะ
อย่างเราเนี่ยเรากลัวเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนจริง
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> เราเป็นคนจริงเราเป็นคนปลอมๆ
คุณกลัวใช่ไหม เราเป็นคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตอนนี้กำลังจับจ้องและเชื่อว่าการที่จะต้องมาดูแลเรื่องคดีเงินทอนเนี่ยก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปเพราะว่าเป็นเรื่องของการปราบทุจริตกฎคนโกงของประเทศด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ
นะคะ
เอาละครับหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้คุณจตุมนใส่เสื้อสวยมาก
ละค่ะ ขอบคุณนะคะ Seventeen Club ค่ะดูแลเสื้อผ้าให้กับเราค่ะหมดเวลากับล้อปมข่าวแล้ว2วันที่ผ่านมาคดีทั้งนั้นเลยแต่ก็เป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ ครับ ใช่แล้วนะครับช่วงนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ